นี่นะ นะครับ อร่อยไหม
อร่อยครับผม มา กินด้วยกัน
อันนี้ครับ รสชาติเป็นไง
อร่อย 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 แจ่มๆ
ยังไม่ได้กินเลย <laughs> หารสชาติไหม นะ ก็สวัสดีครับผมนะ อยู่กับผมเมฆสายเดินป่านะครับผมนะ ผมเองก็วันนี้นะฮะ ได้เดินทางเข้ามายังในป่าดงดิบนะ ก็วันนี้ผมก็ได้มาเจออย่างกระต๊อบนะ กระต๊อบหนึ่งหลังนะครับผมนะ แต่คุณลุงไม่อยู่นะ ผมไม่เจอคุณลุงเลย ก็ถ้าเพื่อนคนไหนชอบคลิปนี้นะครับผมนะ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วยนะ เพื่อที่มีกำลังใจทำคลิปต่อๆ ไปด้วยนะครับผมนะ ก็วันนี้ผมจะพาเพื่อนเดินสำรวจดูป่าทีนะว่ายังสมบูรณ์แค่ไหนนะครับผมนะ ก็ไปเลยให้เพื่อนดูนะครับผม ครับผมนะ นี่เพื่อนเห็นไหม มันจะเป็นยังไงนะ เป็นธรรมชาตินะมันนะ นี่นะครับผมนะ นี่ อันนี้เป็นเหมือนกับเขาอันนี้ไว้นะ เหมือนจะมีอะไรมากินมะละกอนะผมนะ เขาก็เลยผูกเชือกแดงๆ ไว้ ไป เดี๋ยวเราจะให้ไปดู นี่ฮะ พ่อครัวหัวไข่นะ นี่ฮะ วันนี้เราก็ได้เป็นหุงข้าวนะฮะ แต่ผมทำแกงเสร็จแล้วนะ นี่เหลือแล้วพ่อครัวหุงข้าว 3 ปีผ่านไป ไฟไม่ติดนะครับผมนะ มันก็เลยช้าไปหน่อยนะครับผมนะ โอ้ นี่แสงมันส่องนะผมเลย ไม่ค่อยเจอตัวผมเลยนะครับผมนะ นี่นะเพื่อน นี่ครับผมนะ จะเป็นโดยประมาณนี้เลยนะ ก็นะ นี่เป็นธรรมชาติดีนะผมนะ ก็เป็นเขาหว่านไว้นะผมนะ เขาหว่านพวกพืชผักไว้นะ เพื่อที่เขาจะเอาไว้กินนะครับผมนะ เพื่อที่เอาไปขาย ประมาณนั้นผมนะ นี่ ไป นี่ครับ การรอบๆ นะ นี่เลย คือมันกบพงนี่ คือนี่เขาเรียกอะไร บอนเหรอ บอนหรืออะไร เรียกไม่ถูกไง นี่ฮะ เยอะมากนะเพื่อน เห็นไหม เป็นธรรมชาติที่สวยงามมากเลยนะเพื่อนนะ ต้องบอกเพื่อนเลยคือ ต่อให้คุณมีเงินเป็นพันล้านนะครับผมนะ คุณเองก็ไม่สามารถที่จะหาที่แบบเนี้ย หรือที่เรามาแคมป์ในป่า ฝั่งเพื่อนบ้านนะครับผมนะ ก็ได้นะครับผม นะฮะ วันนี้เราเองก็ได้เดินทางมาไกลนะครับผมนะ นี่เลย นกเยอะมากเลย ต้นไทรใหญ่นะ นี่เป็นหุ่นนะ หุ่นไล่นกไล่กานะ แต่ว่าอันนี้เป็นห้วยนะ นี่ บ้านมันดิบเลย คือแบบ มา ไอ้ต้นเนี่ยก็เรียกต้นอะไรไม่รู้นะมันนะ เนี่ย ต้นใบใหญ่นะ พวกกระรอกกินดีนะผมนะ อ่ะ เนี่ย ต้นไทรใหญ่ จะอยู่ยอดเขานะ ต้นไทรใหญ่มาก มากมาย ต้นไม้ใหญ่แย่มาก ไป ตรงนี้ซึ่งแดดออกนะครับผมนะ มันก็เลยทำให้บรรยากาศนะฮะ ดีมากนะครับผมนะ แล้วก็ช่วงนี้ก็เห็ดขึ้นด้วยนะ มาดูบริเวณครับ นี่ฮะ นี่นะครับผมนะ นี่นะฮะ วิวที่สวยงามมากนะครับผมนะ นี่เลย เห็นปะ ผมจะถ่ายโซนบนโซนล่างนะ นี่นะ นี่เลย สวยงามมากนะครับผมนะ โอ้ บรรยากาศนะ เมื่อคืนแล้วก็หนาวมากนะ มีลูกเลยนะ ต้นนะผมเรียกชื่อไม่ถูกนะ เป็นเด็กใหม่นะผมนะ ไม่ทำมันเรียกชื่อถูก ไม่รู้ต้นอะไร แต่เนี้ย มีต้นแล้วมันรู้ชื่อแล้ว ไม่ค่อยได้เข้าป่านานนะผมนะ เลยไม่รู้เลยว่า ชื่อต้นไม้แต่ละอย่างนั้นลืมไปแล้ว ไม่รู้ ลืมเลย ไอ้ต้นนั้นอะ กระรอกกินดีนะฮะ ต้นนั้นนะ นี่ต้นเล็กนะ ผมเจอต้นใหญ่มากนะผมนะ โอ้ยนะฮะ บริเวณรอบๆ นี่คือเป็นกล้วยป่านะ นี่กล้วยปลูกนะครับผมนะ นี่ก็จะปลูกแทนต้นไม้ที่มีมะพร้าวนะฮะ มีปลูกแทนต้นไม้ที่ได้ตายไปนะผมนะ เพื่อที่จะเข้ามาทดแทนที่นะครับผมนะ เพื่อที่ให้ตรงนี้มันเติบโตขึ้นแทนต้นไม้ที่เสียไปนะฮะ อันนี้พวกไม้แห้งที่หักไปนะ ก็เนี่ย ไอ้พวกนี้มันตายนะ พวกไฟป่านะ ไฟป่าไหม้นะครับ อันนี้มันที่ว่างนะ ก็เลยมาปลูกพวกมะเขือพวงนะผมนะ แล้วก็มีปลูกต้นไม้เสริมหลายอย่างนะ นะ ปลูกทุเรียน ก็ให้มันเติบโตทดแทนที่นะ เพื่อที่ว่าป่ามันได้กลับมาอุดมสมบูรณ์เหมือนเดิมนะครับผมนะ เยอะมากครับ นะ บรรยากาศนี่คือเย็นมากนะเพื่อน โดน ก็พริกดกมากเพื่อนดูดินะ พริกโคตรดกนะ พริกเยอะมากเพื่อนดูดิ เห็นปะ พริกเยอะจัด พริกโคตรเยอะอะ ลูกดกมาก ไป ข้าวสุกยัง กับข้าวมีอะไรมั่ง ฮะ
ไม่รู้
มีอูบาคาร่าไหม ฮะ นี่นะ นี่นะผมนะ เราก็จะมาพาเพื่อนมาดูกับข้าวที่ผมทำนะ นี่นะครับผมนะ มีปลากระป๋อง ปลากระป๋องอะไรนะ ใบอะไรไม่รู้นะ เปรี้ยวๆ นะ เป็นเถา ผมเรียกชื่อไม่ถูกนะครับผมนะ แล้วก็มีน้ำพริก ปลากระป๋องนะฮะ นี่ แล้วก็อาหารจานเด็ดเรา นี่ครับ เปิดไม่ออก นี่ฮะ แกงหมูมะเขือนะครับผมนะ นี่โดยประมาณนะครับผมนะ นี่ ไป นี่ครับผม ไปเวอร์มาก นี่เป็นมะเขือเรานะ นี่แกงหมู นี่ก็จะเป็นนั่นแหละ แกงใบเนี่ย ใบกระป๋อง ก็นะฮะ ตอนนี้ผมก็นะ ต้องขอเพื่อนกินข้าวก่อนนะผมนะ เดี๋ยวเราเจอกันตอนเรากินข้าวเสร็จนะครับผมนะ ผมพาเพื่อนเดินสำรวจอยู่บริเวณนี้นะ ก็เอาเป็นว่าแล้วเรากินข้าวเจอกันครับผม นี่นะ นะครับ อร่อยไหม
อร่อยครับผม มา กินด้วยกัน
อันนี้ครับ รสชาติเป็นไง
อร่อย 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 แจ่มๆ
ยังไม่ได้กินเลย <laughs> รสชาติไง นะ ไหนลองแกงนี้ก่อนเนี่ย ไหนน้ำพริกเป็นไง น้ำพริกเป็นไง
เผ็ด
นั่นแหละของดี ของดี เนี่ย ลองแกงเปรี้ยวดิ หวานไหม
ร้อน
นี่ครับ เราจะลองกินนะ อื้อหือ นี่ นี่ นะ อื้อหือ นะครับ อื้อหือ เพื่อน อร่อยมากนะ อ่ะ เดี๋ยวผมขอตัวกินข้าวนะผมนะ เดี๋ยวเราเจอกันนะครับ นี่ครับผมนะ ก็ได้เดินทางมา นี่คืออะไร แมงมุมมันเหรอ เนี่ย จุดดำๆ นะ ตอนนี้เรามาอยู่ในกลุ่มกล้วยป่านะ นี่ ซึ่งดอกไม้สวยมากเลยนะ ต้นนี้คือต้นหวายนะ เถามันยังไม่มีนะผม มันดูกล้วยไม้มันยอดนะ ไอ้สีเขียวๆ นั่นคือกล้วยไม้นะ น่าจะเป็นเอื้อมใส่นะ เป็นลูกไม้อะ ต้นเต่าล้างนะ เฮ้ย มันมาเจออะไร มะเขือ มะเขือพวงนะผม เนี่ย โดยประมาณนะ นี่ต้นไม้ใหญ่มาก แต่ผมไม่รู้ว่าจะเรียกต้นอะไร ต้นนี้ว่าฮอยจุโกะป่ะ
ไม่รู้
นะ ใบเหมือนพฤกษาไหมนะ ใบเล็กๆ ยาวนะ นะฮะ มันจะเป็นต้นหวายนะฮะ เห็นไหม ใบคล้ายๆ กับต้นนะ ต้นหวาย นกยูง ไปครับ เดี๋ยวเราไปเจอข้างหน้านะ นี่นะเพื่อน ผมมาเจอครับ เห็นนะ ส่วนมีขนุนนะ แล้วก็มีทุเรียนหนึ่งต้นนะฮะ นี่ ต้นใหญ่มากนะ นะฮะ ขนุนหลายต้นเลยนะ อะไรมันจะข้าวอะ แต่ผมว่าหาตัวไม่เจอนะ โอ้โห ขนุนเยอะมาก โอ้โห แล้วคนหน่วยเป็นหน่วยปะ ฮะ แล้วเป็นหน่วยโคตรดีมาเลยครับ
โคตรนี่แหละ
ฮะ โคตรบี ไม่รู้หน่วยปะ สี่หมวก นี่โอ้โห ทางลื่นมากนะ มีเยอะว่าเป็นหน่วยเยอะ โอ้ย เป็นหน่วย สู้ปลาให้เอาครีม เนี่ย มีขนุนใช่ไหมนะ เวิ้งนี้ขนุนหลายต้นเลยนะ เออ ก็มีมันหน่วยกัน ระวังนะครับ โอ้ย ลืมเลย นี่ นะ น่าเป็นพวกอีเห็นกระรอก นี่คือลูก นี่คือต้นระกำนะฮะ นี่ เยอะมากนะผมนะ นี่ หลายกอเลย นี่เป็นไผ่หนามนะ ซึ่งผมเดินมาไม่เจอเห็ดเลยนะ นี่ระกำกำลังออกดอก ใบไหม นี่ฮะ ดอกมันนะ กำลังออกดอกนะ นี่ เยอะมากนะ นี่ทั้งต้นเลยนะ นี่ก็เป็นกอไผ่ใหญ่มาก ต้นระกำนะ ส่วนเดินนี่เราต้องเดินก็ทางห้วยนะฮะ อันนี้ต้นอะไรนะ
ไม่รู้
ต้นอะไร
เรียกไม่ถูก
นี่โหเพื่อน ต้นระกำ ดอกเพียบเลย มันจะออกเปรี้ยวๆ นะครับผมนะ ต้นระกำป่ามันจะออกเปรี้ยวๆ นะ ก็เอาเป็นว่านะผมนะ เดี๋ยวเราเจอกันที่พักนะผมนะ ตอนนี้ขอเดินทาง เฮ้ย นี่เพื่อน มีคนมาแคมป์ด้วยนะ นี่ต้นระกำ แต่ตอนนี้ผมเรียกชื่อไม่ถูกนะ นี่ อันนี้ไม้ผากนะ นี่มะละกอมันไม่มีอะไรกินเลยนะ คือมะละกอนะมึง โอ้ นี่รกมาก เนี่ยมะละกอ ลูก หลายลูกเลย ก็ดูใบตอง เป็นรูสวยด้วยนะ เฮ้ย ตรงนี้เหมือนมีกระต๊อบด้วยนะ ไม้ใหญ่นะ เนี่ย แล้วมันเป็นกระต๊อบนะ
กระต๊อบเก่า
กระต๊อบเก่าครับ ต้นละใบเลยนะ มันเหมือนกระต๊อบเก่านะ
เนี่ยมีทุเรียนด้วย
นะ
นี่ต้น
นี่ฮะ ทุเรียนนะ นี่เราเจอทุเรียนอีกละหนึ่งต้นนะ แต่ต้นเล็กต้นนี่มะละกอลูกใหญ่มาก มะละกอต้นนี้ฟันทิ้ง เหมือนจะแก่แล้ว ก็เอาเป็นว่าแล้วผมนะ เราเจอกันที่แคมป์นะผมนะ ไป นี่ขอเดินทางกลับนะครับนี่ โอ้โห ทุเรียนนะ เนี่ย ก็อะไรวะ ต้นนั้นมะพร้าวหรือหมากวะ มะพร้าวขนุนนะฮะ เลยเป็นต้นไม้อะไรไม่รู้ เรียกไม่ถูก คืนนี้ผมมาก็ไม่เจอเลยนะ สัตว์ป่าคือน้อยมาก ไม่เจอเลย ไม่รู้ไปไหนหมดนะ ขอเป็นว่านะ เฮ้ย อะไรกินมันเนี่ย กระรอกปะ
ไม่รู้ เดี๋ยวแขก
นี่กระรอก ตะคู่สิหัว ไม่เนี่ยวะ มี เขาว่าเราเจอที่พักนะผมนะ ไป นี่นะผมนะ แมงมุมพันธุ์ใหญ่ปะ เฮ้ย ตัวใหญ่มากนะ ฮะ เนี่ย ใหญ่มันเหนียวมากเลยนะ อันนี้มันวะ มันจะรู้ว่า มันมีจำนวนรังมันนะ พวกนี้มันจะรู้ได้เฉพาะเหมือนมีตัวมัน มันลวนลามมันเป็นไง มันจะหนีอันนี้ ถ้ามันรู้มันพูดมันสู้ไม่ได้มันจะหนีได้ไหม ถ้าเป็นตัวแมลงนี่มันจะขึ้นเลยนะ ครับ ก็ตามนั้นฮะ ก็สวัสดีตอนนี้นะครับผมนะ ผมเองก็จะเดินทางกลับบ้านแล้วนะครับผมนะ เดี๋ยวเราก็เจอกันใหม่ EP หน้านะครับผมนะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมนะ เพื่อที่มีกำลังใจทำคลิปต่อไปเลยนะครับผมนะ EP นี้ขอลาไปก่อน เจอกันใหม่ EP หน้า ไปครับ